เรายังใหม่อยู่ แล้วเราก็เลยชอบเอามาร้องแบบร้องตลกแบบ no filter อะไรอย่างเงี้ย
เพลงพี่อิง เก่ง เก่งแต่เรื่องคน
จะเป็นคน Lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร
สวัสดีครับ Vogue Thailand พวกเรา ATLAS และนี่ก็คือ สิบ เพลงใน playlist ของ ATLAS นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะของจัสตินอะ
เมาคีล่าสัตว์เปล่า
ไม่ใช่
จัสตินบีเบอร์เหรอ
ใช่ใช่
ที่มันติดหูตลอดเวลา
เออใช่ Intention ครับผมใช่ เหมือนตอนนั้นมันฮิตพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาเรียนเต้นในคิดท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกดีครับใช่
มันมีแบบชอบไปร้องคาราโอเกะด้วยกันหรือว่าแบบว่าเปิดเพลงเล่นแต่งเพลงกันเองด้วยกันในห้องอะไรเงี้ย
อีกอย่างเพลง Intention เป็นเพลงแรกที่พวกเราฝึกประสานกันครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
เรายังใหม่อยู่ แล้วเราก็เลยชอบเอามาร้องแบบร้องตลกแบบ no filter อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบไม่ได้ร้องจริงจังตอนนั้นพยายามฝึกแต่มันมันไม่สำเร็จ
มันเหมือนอารมณ์แบบร้องเล่นกับเพื่อนบนรถอะไรอย่างเงี้ยตอนขับไปใช่ครับ
จะเป็นคน
น่าจะโลเลหรือเปล่า
นี่คิดว่าโลเล
คิดว่าโลเลครับ
ตัวที่ทำให้รู้จักเพลงที่สองพวกเราด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่ mass นิดนึง
เพลงโลเลมันค่อนข้างเป็นตัวเรามากๆแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบหลายคนน่าจะรู้จักเราแล้วก็ภาพจำเราจากภาพนั้นอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่ช่วงนั้นมัน summer เหมือนปีนี้เลย แล้วก็มันใกล้สงกรานต์ด้วยโลเลก็จะถูกหยิบไปให้คนได้ฟังบ่อย
จะเป็นคน Lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ Can't get you out of my mind lonely lonely yeah
รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพลงตัวเอง เพราะว่าแค่รู้สึกว่าเวลาเราจะไปขึ้นขึ้นงานอ่ะเราจะต้องมีแบบเวลาทวน ใช่ก็จะเปิดเพลงแล้วก็แบบเหมือนทวนไประหว่างทางอะไรเงี้ย
อาจจะต้อง live and learn หรือเปล่าอยู่ที่เรียนรู้
ใช่ใช่
อยู่ที่ยอมรับมาที่ผมชอบพูดเปิดให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ยเวลาแบบเวลามีปัญหาอะไรกันอยู่ดีผมก็จะร้องเพลงนี้ขึ้นมาในรถอะไรเงี้ยครับ
ถ้าของผมน่าจะเป็นโลเลเพราะเป็นเพลงที่พวกเราแต่งกันเอง ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเพลงนี้มาจากพวกเรา
สำหรับผมชอบคุยแก้เหงาครับผม รู้สึกว่าคุยแก้เหงา มันชอบ เอ็ม วี มันมากๆ รู้สึกว่าภูมิใจกับ เอ็ม วี ตัวนี้ เพราะว่ามันรู้สึกเป็นสิ่งใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราได้อ่าสร้างขึ้นมากับทีมงานครับผมใช่
ผมจะแกล้งลืมครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหล่อดีครับใน เอ็ม วี นั้น
ถ้าก่อนหน้านี้ผมจะตอบเป็นเพลง Mayday แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นแกล้งลืมเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากเลยอะหมายความว่าผมอยู่ดีๆเป็นอะไรไม่รู้มันจะรู้สึกชอบ sound แบบเนี้ยชอบ sound แบบนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแกล้งลืมตอนนี้ตอบโจทย์สำหรับเออร์วินมาก
ผมยังคงตอบเป็นเพลงเดิมครับเธอมีความหมาย <laughs> ไม่รู้เพราะว่าส่วนมากเราจะเอาเพลงนี้เป็นเพลงปิดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้มันจะรู้สึกแบบอิ่มเอมตลอดเวลายิ่งเวลาแสดงเราแบบเต้นเพลงนี้จะร้องไห้ทุกครั้งเลยเพราะผมชอบความหมายมันมากอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบเพลงนี้ที่สุด
ครับสำหรับผมก็เป็นโลเลเหมือนกันครับเหมือนเราเราได้อยู่ใน process การการเขียน rhyme การเขียน lyrics แล้วก็การคิดช่วยกันคิด melody ด้วย ซึ่งมันก็ออกมาเป็นความภาคภูมิใจของเรา
เป็นเพลงไหนไม่ได้นอกจากรักกันวันเดียวครับ ฝากกันนะครับเพลงใหม่ของเรา ATLAS ก็เป็นเพลงที่ ผมว่าเหนื่อยที่สุดแล้วแหละ
ผมว่ามันเป็นเพลงต้อนรับซัมเมอร์ที่ดีครับใช่อารมณ์แบบอยากอยากให้เป็นเพลงให้ความสุขคนมาขึ้นมาอะไรเงี้ย
ผมว่า Mayday
ผมว่า Mayday
Mayday
Mayday ครับเพลงแรกสุดว่าเราจะเป็นขึ้นเพลงแรกเลยเป็นการแบบ hype คนดูแรกๆเลยอย่างเงี้ยพลังเรายังเต็มร้อยแบบเกินร้อยด้วยซ้ำ
ไม่แล้วเวลาเราขึ้นโชว์อะเราเราซ้อมก่อนขึ้นนะครับ
เออ
เพลงอื่นเราจะมีทวนทวนถูกปะ
เออ
Mayday เป็นเพลงเดียวที่เราไม่เคยไปแตะมันอีกเลย
ใช่
แบบทุกคนอยู่ตัวสุด
อยู่ตัวสิ จบเพลงแรกปั๊บใส่เต็มไปหน่อย เพลงต่อไป
หมดแรง
หมดแรงอืมคุยกันเหรอเป็นเราขอเขาร้อง ร้องพร้อมกัน
ATLAS นอกจากเพลงตัวเองแล้วครับก็จะมีเพลง cover หลายเพลงเลยแบบหลายตามเทศกาลต่างๆ หรือว่าแบบโอกาสพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่พอมีเพลง cover แฟนคลับจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้ ATLAS จะเลือกเพลงไหนมาโชว์เป็นพิเศษหรือเปล่านะอะไรเงี้ยซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยครับหลายคนชอบ
แล้วก็เป็นเพลงที่ choreograph ก็ค่อนข้างแบบน่าสนใจแล้วก็แบบสนุกไปกับมัน
ใช่ ใช่ครับผม
ๆ เพลงพี่อิงเก่ง เก่งแต่เรื่องคน
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหทุกเพลงมันก็แสดงคนละมุมของเราผมว่า อย่างอย่าง Mayday ก็แสดงความแบบเข้มแข็งความแบบเฮ้ยมาของพวกเราแล้วโลเลก็จะแบบดูเป็นความน่ารักน่ารักของพวกเราอะไรเงี้ยคุยแก้เหงาก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
คือผมว่าผมว่า Mayday กับโลเลมีความใกล้เคียงของพวกเราแค่ว่า Mayday จะเป็นในเวอร์ชั่นที่จริงจังของพวกเรา ส่วนโลเลเป็นเวอร์ชั่นขี้เล่นของพวกเรามากกว่า
ก็จะเป็นสองเพลงนี้ครับ
ถ้าเกิด discuss แล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงรักเธอ only you ครับผม เป็นเพลงที่อยากบอกเอลิสว่าเรารักแค่เอลิสคนเดียวครับผมเอลิสคนเดียวครับผม
รักกันวันเดียวครับผม เพลงนี้มาจากพี่โยบอยครับเหมือนแต่งรับซัมเมอร์อะไรเงี้ยให้มันมีความแบบเหมือนเปิดเพลงนั่งรถไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วสามารถร้องได้อะไรเงี้ย
ด้วยความหมายของตัวเพลงอะครับ คือสำหรับผมผมแอบรู้สึกว่ามีความคล้ายโลเลมากๆ อย่างโลเลครับเป็นเพลงที่ความหมายอะอาจจะแบบมีความแบบเศร้าๆนะ แต่ว่าออกมาดูเป็นแบบความเศร้าที่มีความสุข ซึ่งเพลงเนี่ยความหมายก็เศร้า แต่ว่าทำให้ออกมาแล้วมีความสุข ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะได้รับความสุขหลังสงกรานต์ในเพลงนี้เหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของการการถ่าย เอ็ม วี นะครับ มีซีนหนึ่งที่พายเรือ
ใช่ เอ็ม วี ก็เลยกลายเป็นแบบอุ้ยหมอกหนาวเชียวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ผมว่าถ้าคนดูมีความสุขแล้วก็หายเหนื่อยคุ้มกับที่พวกเราเหนื่อยกันครับผม
หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวันอาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดขึ้นกับฉันแม้จะรักกันได้แค่วันเดียว
ก็ฝากเพลงล่าสุดนะครับ รักกันวันเดียว One Day นะครับของพวกเรา ATLAS นะครับแล้วก็ สามารถติดตามได้นะครับทางช่อง ATLAS Official นะครับแล้วก็สามารถไป stream ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกเพลงของเรานะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงเพลงที่ หก กันแล้ว ก็หลังจากนี้นะครับจะมีผลงานใหม่ๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ ATLAS ด้วยเพราะเรานอกจากเพลงแล้วเรายังมีคลิปมี Vlog ATLAS at Play อะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยครับก็ถ้าอยากมีความสุขก็มาดูพวกเรา ATLAS ได้นะครับ